วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้มนะครับวัดกัลยาและทีมงานนะครับศิษย์วัดกัลยาทุกท่าน นะฮะ ก็จัดกันเป็นประจำทุกปีครับ กับงานสรงน้ำหลวงพ่อโต(ซำปอกง) หลวงพ่อเส่งหลวงพ่อทงครับ
อ่าเราช่วย
วันนี้มาสวยนะคณะแรก
ถูกต้อง
ครับผม
ช่วยกันดูครับพี่น้อง อ่าคณะไหนว่างยังไม่ทำการแสดง ส่งลูกน้องของท่านออกมาช่วยกันดูนิดนึง
วันนี้แต่ละคณะบิ๊กบิ๊กฮะระดับประเทศไทย
ครับ วันนี้เราเปิดหัวด้วยโอภาสีครับ แชมป์หลายๆสนาม ลีลาท่าทาง เอ๊ะ เรา จะไปตรงไหนดี
ขอบคุณเจ๊เด็ดบางสแกครับกระเทยสร้างภาพแอะแอะ ชมครับผู้มีเกียรติครับ
ครับ ช่วงนี้พญาราชสีห์ข้ามภูผามาแล้วแปดลูก ตามหา ไม้มงคล เขาบอกว่า เป็นดอกไม้ ที่กินแล้วจะเป็นอมตะ แล้วมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใจเย็นๆ
ครับไม่ต้องรีบครับ โอ้โห เป็นยังไง โอ้ย สุดยอด โอ้โห เสียงตบมือดังๆครับสุดยอดของประเทศไทย ทีมงานลูกหลวงพ่อโอภาสี โอ้โห
เสียงปรบมือสักครั้งครับ
ใครตบมือแล้วรวย
อ่า
ขอกราบขอบพระคุณหมวดตุ้มกัลยา
ครับผม
พร้อมทั้งจ่านึกมังกรเท่าฝั่งทน
ยินดีต้อนรับเฮียชัยด้วย
มาอย่างเฮียชัย
มาแล้ววันนี้บอกแต่เช้า อ่า ขอบคุณด้วยอยู่แต่นั่นแหละนั่นแหละ
ช่วงนี้เป็นช่วงพญาราชสีห์ เดินดูหา ข้ามภูผา